ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับมื้อนี้กะสิพาพี่น้อง ไปซื้อเชือกร่มอยู่วงเวียนใหญ่ครับพี่น้อง พอดีมีออเดอร์มาครับก็สิได้เดินทางไปวงเวียนใหญ่ครับ ไปนำกันครับกำลังสิขับรถไปครับ ไปครับนี่ครับขับรถไปแล้วครับผม พุ่นละจุดมุ่งหมายก็คือวงเวียนใหญ่ครับ ถนนเจริญรัตน์ กะสิเดินทางไปซื้อเสือกครับพาพี่พาน้องไปนำ หลังจากผมจอดรถไว้แล้ว จอดรถไปด้านล่างเพราะว่าถีบบ่ไหวครับพี่น้องเลยจอดไว้บางลักครับ เดินข้ามสะพานสาทร สิไปฟังพุ่นละครับ ไปฟังไอ้ ทะลุไปอันแถวคลองสานพี่น้องแล้วก็สิ นั่งรถเมล์ไปต่อนั่งรถเมล์สายอัน แปดสี่ นี่ครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องข้ามข้ามสะพานนี่นี่นี่ เดินข้ามสะพานสาทรที่จริงเขามีเรือครับ มีเรือข้าม แต่ว่าผมบ่ข้ามมื้อนี้ผมสิ ย่างออกกำลังกายนำครับนี่ เดินออกกำลังกายไปด้วยได้เบิ่งบรรยากาศนำครับ สวยงามบ่ครับพี่น้องนี่สะพานสาทรได้สิข้ามไปปุ่นฟังวงเวียนใหญ่ปุ่นครับ ไป สิข้ามไปอันแถวคลองสานก่อนครับ แล้วก็มา วงเวียนใหญ่ครับ นี่ผมมาฮอดแล้วครับ ที่ถนนเจริญรัตน์ที่วงเวียนใหญ่ครับพี่น้องนี่ พี่น้องเลือกเอาโลด ว่าสิเข้าร้านใด เพราะว่าแถวนี้เพิ่นขายพวก เชือกเทียนเชือกร่มมีหลายร้านพี่น้อง มีหลายร้านก็เคยพาพาพี่พาน้องมาซื้อเรื่อยอยู่ เพราะว่าสิเป็น ร้านของเจ ก็เคยพาซื้อแต่ว่าก็พาเบิ่งหลายๆร้านครับมื้อนี้นี่นี่เนี่ยแม่นเบิดล่ะครับพี่น้อง อุปกรณ์อะไรต่างๆเฮ็ดเข็มขัดก็เกี่ยวพันกันกับเชือกร่ม เชือกเทียนก็มีขายถนนนี่เด้อถนนเจริญรัตน์พี่น้องมาเลือกเอาแล้วแต่พี่น้องสิมักร้านใด เคยพาพี่น้องไปซื้อ ซื้ออยู่อันร้านเจกะร้านไอ้ อิหยังละซื้อร้านเพิ่น นี่ครับ ร้านเสือกเทียนเชือกร่มมีเบิดแถบนี่ครับ ร้านที่ผมซื้อประจำกับโสพลพาณิชย์ครับ แต่ว่ามื้อนี้สิพาเบิ่งหลายๆร้านครับพี่น้องนี่ซื้อมาแล้วพี่น้องซื้อมาแล้วว่าได้ถ่ายตอนไปซื้อดอก <laughs> ฟ้าวฟ้าวฟ้าวกลับมาเฮ็ดออเดอร์ให้ เอฟ ซี เพิ่นสั่งสองร้อยเส้นครับนี่ครับ นี่ครับได้เสือกขันมาแล้วครับนี่ ได้เชือกร่มมาหลายเติบอยู่พี่น้อง นี่ก็สิมาเฮ็ดออเดอร์ให้เพิ่นก่อน ฟ้าวพี่น้องฟ้าว เลยบ่ได้ไปถ่ายตอนไปซื้ออยู่ร้าน ฟ้าวนำงานครับงานหลายครับช่วงนี้ ช่วงที่เฮากำลังได้งานเฮาก็ฟ้าวเฮ็ดเอาครับพี่น้องนี่ครับ ซื้อเชือกร่มมาแล้ว นี่ครับมาถึงห้องก็ตัดตัดวุ่นวายอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องมือมือหนึ่งผมนี่นี่นี่อันนี้ถักแล้วเด้อ อยากน้ำออเดอร์อยู่จั่งซี้ล่ะนี่เนาะมานั่งมัดนั่งพันอยู่จั่งซี้ล่ะครับ มือมือหนึ่ง นี่ชีวิตประจำวันเลยครับพี่น้อง ฝ่าวพักกันถักให้มันเก่งเด้อออเดอร์หลายเด้ เดี๋ยวเพิ่นเปิดประเทศแล้วก็ออเดอร์หลายครับปกติสิมีออเดอร์ จากหลายๆที่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มีบ่หลายปานใดเพราะว่า ช่วงวิกฤตนี่ล่ะ โรคระบาดแต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วพี่น้อง ออเดอร์ก็เริ่มมาผมก็สิได้เร่งงานเร่ง ให้มันแล้วครับสำหรับออเดอร์ เชือกร่ม ถักแบบปรับได้นะครับแล้วก็สิมีเชือกเทียนอีก สามเส้นสี่เส้นนี่แหละครับพี่น้องที่ออเดอร์เพิ่นสั่งมา ก็สิมาฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นนี่แหละครับ ถึงบอกว่าให้พี่น้องฟ้าวหัดฟ้าวทำเด้อสิได้มีออเดอร์เฮ็ดเพราะว่างานพวกนี้มันตี เข้ามาเรื่อยๆอ่ะพี่น้องว่าตาอัน ว่าตาประเทศเฮามันมีอันเครื่องรางของขลังนี่จังได้คนกับแฝนสอยครับขายได้ขายได้ตลอดปี นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากสั่งก็สั่งมาเด้อติดต่อมาได้เด้อครับเด้อผู้ใดอยากรับไปขายก็ได้ นี่ครับ ใครอยากรับไปขายก็มาได้เลยนี่เฮ็ดสำเร็จไปแล้วก็มี นี่นี่เป็นแบบลักษณะนี่ครับลักษณะแบบปรับได้รูดได้ครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาเด้อติดต่อมา ติดต่อมาได้เลย กะวนอยู่กับออเดอร์นี่แหละพี่น้องมือมือแต่ละมือ บ่ได้ไปใส่ดอก ซุมือก็บ่ได้ไปขายของตลาดแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าออเดอร์มันหลายก็เฮาก็ เฮ็ดออเดอร์อยู่ห้องให้ลูกค้าก่อน เวลาออเดอร์มันน้อยลงเฮาก็สิจังสิออกไปขาย เฮ็ดไว้ถ้าขายนำ ห้องก็ค่อนข้างรกแน่เด้อพี่น้องห้องศิลปินเนาะ ห้องศิลปินครับปากกัดตีนถีบปฏิยงซี่ล่ะพี่น้องนี่ วนยงซี่ล่ะเบิดมือ ปวดเบิดมือ <laughs> ปวดหลัง มัดยงซี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดออเดอร์ให้ลูกค้าเบิดมือเบิดเว้นนั่นล่ะ มีเวลาก็ไปยามพี่ยามน้องอยู่ บางเที่ยก็เร่งงานหลายๆครับนอนดึกนอนดึกซุมื้อละ เที่ยงคืนพุ่นละครับ เพราะว่าออเดอร์จำนวนมากเฮาสิเฮ็ดช้าบ่ได้พี่น้องต้องเฮ็ดอาศัยความเร็วนำ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ทันเพิ่นทันส่งเพิ่นครับสำหรับการเฮ็ดงานออเดอร์ครับ เป็นธุรกิจเฮาเองก็มีความสุขครับพี่น้องมีความสุข เฮ็ดไปฟังเพลงไปต่อ ว่างๆก็ร้องเพลง <laughs> นี่ครับพี่น้อง บางส่วนก็เสร็จก็มีบางส่วนยังหลายอยู่ได้อพี่น้องยังหลายอยู่นี่เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งซื่อๆว่าที่มันแล้วมันก็สิประมาณนี้นี่เฮ็ดเฮ็ดตัวนี้ละตอนนี้ เฮ็ดตัวนี้ประมาณสองร้อย สองร้อยเซนครับแล้วก็มีเชือกเทียนอีก พอสมควรครับงานก็เข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องมันเข้ามาเรื่อยๆก็ถือว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เฮาดีอยู่ สำหรับพี่น้องที่กำลังฝึกกำลังหัดถักกะฟ้าวๆเด้อครับจักหน่อยนี่ออเดอร์ก็สิหลายครับออเดอร์ นี่ครับพี่น้อง พากันฝึกฝนให้เก่งๆแล้วก็เดี๋ยวนี้มันลงขายได้ครับตามเพจตามไลน์ บ่ว่าสิเป็นเฟซจังซี่ก็สามารถลงขายได้พี่น้อง สร้างรายได้สร้างอาชีพได้ มื้อนี้ก็ มามา ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
Show you off in Lambos out on Collins. I